สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้ ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งสบายๆ เดือนละแค่ 7,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan teana 200 XL minorchange เกียร์ออโต้ปี 2012 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดได้เต็มนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูเลยค่ะ รถสวยหรูหราน่าใช้มากๆเลยนะคะ Nissan teana 200 XL เกียร์ออโต้ปี 2012 ค่ะ minor change แล้วนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าค่ะ ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ปุ่ม Start Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction ลายไม้รอบคัน แอร์ดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะหรูหราสุดๆเลยค่ะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมมีแอร์ตอนหลังอีกต่างหากค่ะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็น body สวยนะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้นะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะ ผ่อนเดือนละ 7,000 บาทเองค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทนะคะ ค่ะ minor change แล้วนะคะ ไฟสวยเลยค่ะคันนี้ คิ้วโครเมียมรอบคันมีเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกต่างหากค่ะ น่าใช้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วค่ะ หรูหรามากๆเลยค่ะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 เบนซินค่ะ เครื่องเดิมสภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถขับดีจริงๆค่ะ สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ